อ่าโอเคครับกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอ่าวันนี้นะครับอ่ามาอยู่กับเว็บอ่า Snap Center นะครับอ่า ไอ ดี ที่แล้วนะครับอ่าของผมเนาะก็อ่าโดนบล็อกไปนะครับอ่าเนื่องจากอ่าหัวหน้าสายเนาะอ่าได้ทำผิดกฎนะครับอ่าก็เลยโดนบล็อกไปเป็นแถบนะครับ อ่าตอนนี้นะครับอ่าผมได้สมัครใหม่แล้วเนาะก็คืออ่าตัวบัญชีนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับอ่าผมได้ไปเอาลิงก์มากับอ่าทางด้านของแอดมินเลยนะอ่าเพื่อไว้ใจเนาะอ่าจะได้ไม่โดนบล็อกอีกอ่าใครที่อยากจะอ่าสมัครนะครับอ่าก็สมัครต่อผมได้เลยเนาะอ่าเพราะว่าสายงานของผมนะครับอ่าเป็นในด้านของแอดมินนะครับ อ่าโอเคครับใครที่ยังอ่าไม่อ่าเคยสมัครอ่าเว็บนี้นะครับอ่าเว็บนี้นะครับอ่าเป็นเว็บอ่า อ่าการปั่นงานนะครับอ่าสายฟรีนะครับอ่าจะทำได้ที่อ่าในด้านของอ่าโซนอ่าสองร้อยนะครับอ่า จะได้อยู่ที่อ่าปั่นวันละสามครั้งนะครับอ่าอ่าปั่นได้วันละยี่สิบสองบาทนะครับ อ่าส่วนในด้านของอ่าโซนอ่าแปดเก้าเก้าหรือโซนอ่าห้าเก้าเก้านะครับอ่าแต่ก่อนนะครับอ่า ไอ ดี หลักของผมเนาะอ่าผมก็เติมไปนะครับอ่าที่แปดเก้าเก้าเนาะตัวนี้ก็อ่าลดลงมาเหลือแค่อ่าห้าเก้าเก้านะครับอ่าใครที่ยังไม่เติมนะครับอ่าสามารถเติมได้นะครับ อ่าในด้านของโปรอ่าโซนห้าเก้าเก้านะครับอ่า จะได้อ่าวันละอ่าปั่นห้าครั้งนะครับอ่าจะได้วันละสี่สิบเจ็ดบาทนะครับ อ่าต่อมาครับอ่าเป็นโปรโมชั่นนะครับอ่าทางด้านของเว็บเนาะก็คืออ่าสมัครใหม่ตอนแรกนะครับอ่าทักแอดมินนะครับอ่าเดี๋ยวผมทิ้งไลน์แล้วก็อ่า ไอ ดี ไลน์ของแอดมินไว้นะครับอ่า อ่าให้ทุกคนนะครับอ่าทักไปเนาะทักไปขอรับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับอ่าฟรีนะครับอ่าเมื่อสมัครใหม่ตอนแรกนะครับ อ่าแล้วก็อ่าเมื่อทุกท่านนะครับอ่าทำการอ่าปั่นครบสิบรอบเนาะอ่าหรือวันไหนที่ครบสิบรอบนะครับอ่าให้ทักแอดมินไปอีกรอบนะครับอ่าเพื่อรับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนั่นเองนะครับ อ่าจำนวนที่อ่าได้ก็คืออ่าหนึ่งสองเก้าแล้วก็บวกกับหนึ่งเก้าเก้านะครับอ่าจะบวกกันก็คืออ่ากลายเป็นอ่าสามร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับอ่าทางด้านเว็บก็คือแจกมาเท่านี้นะครับ อ่าโอเคครับต่อมานะครับอ่าในด้าน วี ไอ พี นะครับ อ่าจะเริ่มต้นตั้งแต่อ่า วี ไอ พี อ่าหรือโซนอ่า D นะครับเขาเรียกเป็นโซนเนาะก็คืออ่าโซน D นะครับอาจจะเริ่มตั้งแต่ห้าเก้าเก้านะครับอ่าตอนนี้เนาะอ่าไล่ไปเรื่อยนะครับอ่าตามนี้นะครับอ่าจนถึงอ่าหนึ่งแสนแปดหมื่นอ่าแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับอ่าประมาณนี้เนาะ อ่าต่อมานะครับอ่าจะเป็นอ่าวิธีการสร้างรายได้อีกหนึ่งอย่างนะครับอ่าก็จะเป็นในด้านของอ่า ลูกทีมนะครับอ่าหรือสายงานนั่นเองนะครับ อ่าสายงานตัวนี้นะครับอ่า จะอ่าได้ก็คือสายงานที่เชิญตรงๆนะครับอ่าเมื่อเพื่อนเติมนะครับอ่าจะได้อยู่ที่อ่าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแล้วก็จะได้เป็นรายวันด้วยนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับอ่าเป็นเพื่อนเชิญเนาะอ่าเป็นเพื่อนเชิญแล้วก็อ่าก็คือขั้นที่สองนะครับอ่าเราก็จะได้อ่าอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแล้วก็อ่าเพื่อนของเพื่อนนะครับอ่าเชิญต่อเนาะอ่าเราก็จะได้อยู่ที่อ่าสามเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าอ่าเป็นระดับอ่าสามขั้นเลยนะครับอ่าเชิญไปเรื่อยๆเนาะ อ่าเว็บนี้นะครับอ่า ไอ ดี หลักนะครับอ่าที่โดนบล็อกนะครับอ่าผมได้ทำการอ่าถอนไปแล้วก็คืออ่าสองครั้งนะครับ อ่าแล้วก็รายได้ในตัวอ่า ไอ ดี นั้นนะครับอาจจะได้มาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับอ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนาะ ไอ ดี นั้นนะครับอ่าก็จะอ่าสายงานนะครับอ่าก็จะได้อยู่ประมาณอ่าสองร้อยคนนะครับอ่าได้จากสายงานก็คืออ่าวันละหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าอ่าแล้วก็อ่าตัวเองทำได้ก็คืออ่าสี่สิบอ่าเจ็ดบาทนะครับหรือประมาณอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าทั้งหมดเนาะอ่าก็คือตอนนั้นนะครับอ่าสองวันนะครับอ่าผมถอนได้อ่าครั้งหนึ่งนะครับอ่าแต่ตอนนี้เนาะอ่าผมยังไม่สมัครอ่า วี ไอ พี เลยนะครับอ่าก็ยังเป็นอ่าในด้านของ ดี ศูนย์ อยู่นะครับ อ่าแล้วอีกประมาณอ่าวันสองวันนะครับอ่าผมก็จะอ่าเติมเช่นกันนะครับอ่ารู้สึกว่าอ่าเว็บนี้นะครับอ่าน่าจะอยู่นานอยู่เนาะเพราะในด้านส่วนของแอดมินนะครับอ่าข้อมูลส่วนตัวก็อ่าครบนะครับอ่าแล้วก็อ่าเห็นหน้าชัดเจนนะครับแล้วก็อ่ามีข้อมูลหลายๆอย่างนะครับอ่าที่สามารถระบุตัวตนได้เนาะอ่าทำให้เชื่อถือได้ง่ายนะครับ อ่าต่อมานะครับอ่าถ้าใครอยากอัพ วี ไอ พี เนาะก็คืออ่ากดมาที่หน้าอ่าของฉันนะครับแล้วก็กดมาที่ วี ไอ พี เลยนะครับ อ่านี่นะครับอ่าเมื่อกดเข้ามานะครับอาจจะประมาณนี้เนาะก็คืออ่ากด เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าถ้าจะอัพ วี ไอ พี นะครับก็กดอ่าตรงนี้เลยนะครับอ่าอัปเกรดตรงนี้เลยนะก็คืออ่ากดเข้าไปนะครับ อ่ามันจะเด้งมาหน้านี้นะครับอ่าให้ทุกคนนะครับอ่าก๊อปอ่าเลขบัญชีตรงนี้นะครับอ่าไปโอนเงินนะครับอ่าตามจำนวนตรงนี้เนาะ อ่าแล้วก็อ่าดูชื่อนะครับแล้วก็ธนาคารนะครับที่จะโอนเนาะ อ่าแล้วก็เมื่อโอนเสร็จนะครับอ่าให้ทุกคนอ่าทำการกดอ่า โปรแกรมการแข่งขันตรงนี้เนาะอ่าหรือกดสำเร็จนะครับ อ่าโอเคครับเมื่อทุกคนอ่ากดเสร็จหมดแล้วเนาะอ่าให้ทุกคนอ่าไปแจ้งแอดมินนะครับอ่าอ่าเดี๋ยวผมอ่าทิ้งอ่า ไอ ดี ไลน์ของแอดมินไว้ด้วยนะครับอ่า อ่าโอเคครับอ่าส่วนในด้านของวิธีการถอนนะครับอ่าก็ต้องมาที่อ่าบัตรธนาคารก่อนนะครับอ่าตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ผูกอ่าเลขบัญชีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ชื่อธนาคารเนาะแล้วกดอ่าส่งไปนะครับอ่าเดี๋ยวมันก็จะอ่า อ่าบันทึกเองนะครับ อ่าแล้วทุกคนก็อ่าเมื่ออยากถอนนะครับทุกคนก็กดมาที่ตรงนี้เนาะก็คือกดถอนนะครับ อ่าตรงนี้มันก็ผมยังไม่ผูกเนาะมันก็เลยขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่าโอเคครับอ่าในการถอนนะครับอ่าอ่าเว็บนี้นะครับอาจจะถอนได้อ่าก็คืออ่าเดือนละสามครั้งนะครับอ่าหลังจากสามครั้งนะครับอ่าจะหักก็คืออ่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เราถอนเนาะ อ่าโอเคครับแล้วก็อ่า ดี หนึ่ง ขึ้นไปนะครับอ่าหรือห้าเก้าเก้าขึ้นไปเนาะคืออัพ วี ไอ พี ก่อนนะครับอ่าเราค่อยถอนได้เนาะอาสายฟรีไม่สามารถถอนได้นะครับ อ่าโอเคครับเว็บนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่าอีกอ่าสองวันนะครับอ่าหรือถ้าผมได้อ่าหนึ่งเก้าเก้าก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะเติมเข้ามานะครับเติมเข้ามาแล้วก็จะถอนให้ทุกคนดูนะครับ อ่า แล้วผมอ่าจะทำคลิปอ่าอัปเดตการถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าวันนี้นะครับอ่าผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่าโอเคครับสวัสดีครับ